สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับกับลำโพงนะครับ edifier g1500 นะครับกับ pioneer dj dm 40 bt นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่างแรกนะจ๊ะในเรื่องของราคานะครับราคานะครับก็นะครับต่างกันอยู่ 6 เท่าครึ่งนะครับ ตัว Pioneer นะครับสามารถซื้อตัวนี้ได้ 6 ตัวครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับก็เป็นลำโพงนะครับที่เหมาะกับการวางนะครับหน้าคอมมากๆนะครับ แล้วก็เสียงก็ดีในระดับราคาของเขานะครับ และสิ่งที่มีความเหมือนกันอย่างหนึ่งคือนี่จ้ามันจะมี ท่อถอดออกมาจากด้านหน้าเหมือนกันนะครับทำให้นะครับเราสามารถจัดง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีพอร์ตอยู่ด้านหลังเราก็ต้องเรากะระยะนิดนึงครับไม่ให้แบบไอ้รูที่อยู่ข้างหลังไปอยู่ใกล้ กำแพงมากเกินไปนะครับ ไม่งั้นเสียงเบสจะบวมเพราะมันอยู่ด้านหน้านี่เฮ้ยมันก็จัดวางได้อย่างง่ายและมีมิติมากขึ้น โอเคครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะจ๊ะไปฟังเพลงกันเลยจ้า
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent วงการแรป
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent วงการแรป
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Rapper, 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 rapper. It's a rapper, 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 rapper. Yeah. กลีบเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตายที่ the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราวงกลิ่นกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม้มันลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรออันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลับทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออา
Run like a clockwork แบบ ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent วงการแรป
ใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now Where you at?
ทุกๆคนชูมือ put your hands up
คนไทยลุกฮือ now stand up
มารวมกัน represent for วงการแรป
ใครพบเข้ามาสักตั้ง now where you at?
Rapper, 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 rapper. It's a rapper, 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 rapper. Yeah. กลิ่นเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block. Let's take it back to the top. ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตายที่ the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราว่ากลิ่นกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม้มันลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจำปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออำ
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุน แรปปล่อยให้เด็กมันแรปบ้านใหม่รถใหม่เอาตังค์ใหม่ใส่ในแบงค์ Flow ปล่อยให้เด็กมัน flow Just give me microphone ตั้งแต่เด็กไปจนโต now Rhyme ปล่อยให้เด็กมัน rhyme นี่คือแรปทั้งวงการทำให้เด็กต้องทำตาม Kill ปล่อยให้เด็กมัน kill ถ้าหากมึงไปทำไมในซีซั่นนั้นกูยัง still Here right here มึงไม่ต้องสงสัยว่ากูคือใครเพราะนี่ the rapper Here right here มึงถามกูไปทำไมมึงรู้ว่าใครกันนี่ the rapper เด็กมันอยากจะแรปปล่อยให้เด็กมันแรปปล่อยให้เด็กมันคลั่งนี่นะคือพลังปล่อยให้beat มันแรงฮิปฮอปเพลงแสลง flow กูพังกำแพงเวทีเป็นสีแดงจะ flow กันไปทำไมทำไมใส่ใจให้รามมันลึกวิญญาณนักปราชญ์ต้องมาพิฆาตให้คนทั้งชาตินั้นต้องรำลึกลองอยู่สักนิดและนึกนี่เก็บประวัติที่เราบันทึกให้ทุกคนรู้ว่านี่คือศึกสงครามราม Yo, you know the time รักกันเป็นอาชีพกู back on the street แล้วกลับมาออกโทรทัศน์ทั่วต่อไอ้ครบจังหวัดรู้จักผมดีใน 2P มันในซิปมันกรีธาโชว์แม่งบุกยันปีหน้าฮิปฮอปแม่งบุกตั้งสี่ภาคหอบเป็นกอบเป็นกำจนเด็กมันลั่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแต่คนที่ไม่ซื้อซีดีไม่เป็นไร 2P ปล่อยอัลบั้มแม่งเริ่มแต่สูจะรับซับไปกันเพียบมันก่อนเขาแซวว่าซับซับซับเฮียอะไรอะ
WFH มวยหักไม่มวยงอ skill ไม่พลาดเป้าอย่างกับเซียวลีมวยต่อ
แรปปล่อยให้เด็กมันแรปบ้านใหม่รถใหม่เอาตังค์ใหม่ใส่ในแบงค์ Flow ปล่อยให้เด็กมัน flow Just give me microphone ตั้งแต่เด็กไปจนโต now รามปล่อยให้เด็กมันรามนี่กูรักทั้งวงการทำให้เด็กต้องทำตาม Kill ปล่อยให้เด็กมัน kill จะข้ามมันไปทำไมไอ้ซีซั่นที่กูจะซิล Here right here มึงไม่ต้องสนใจว่ากูคือใครเพราะนี่ the rapper Here right here มึงหากูไปทำไมมึงรู้ว่าใครก็นี่ the rapper เด็กมันอยากจะแรปปล่อยให้เด็กมันแรปปล่อยให้เด็กมันคลั่งนี่นะคือพลังปล่อยให้beat มันแบงฮิปฮอปเพลงแสลงโลกกูพังกำแพงเวทีเป็นสีแดงจะ flow กันไปทำไมทำไมใส่ใจให้รามมันลึกวิญญาณนักปราชญ์กลับมาพิฆาตให้คนทั้งชาตินั้นต้องลำลึกลองอยู่สักนิดและนึกที่เก็บประวัติที่เราบันทึกให้ทุกคนรู้ว่านี่คือศึกสงครามราม Yo, you know the time รักกันเป็นอาชีพกู back on the street แล้วกลับมาออกโทรทัศน์ทั่วต่อไอ้ครบจังหวะรู้จักผมดีใน 2P วันในซิปมันกรีธาโชว์แม่งบุกยันปีหน้าฮิปฮอปแม่งบุกตั้งสี่ภาคหอบเป็นกอบเป็นกำก็เด็กมันลั่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแต่คนที่ไม่ซื้อซีดีไม่เป็นไร 2P ปล่อยอัลบั้มแม่งเริ่มแต่ส่วนจะรับซับไปกันเพียบเมื่อก่อนเขาแซวว่าซับซับซับเฮียอะไรอะ
สติล FH มวยหักไม่มวยงอ สติลไม่พลาดเป้าเด็กกับเซียวลีปวยต่อไม่ยังไม่รวยพอ